กับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปค่ะ ตอนนี้ที่พูดตรงว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าช่องเราเนี่ยห่างหายจากความเป็นญี่ปุ่นมานานแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้นะน้องเจ้าขานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาที่เที่ยวที่หนึ่งที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ คือพูดตรงว่าคอมเมนต์เนี่ยถามหากันมาเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บางแสนนะคะ โทชินนะคะเพื่อนๆก็คือจะเป็นห้างสไตล์ญี่ปุ่นที่อยู่แค่บางแสนนี่เองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันเชื่อว่าใครต้องแบบเคยได้ยินผ่านหูมาแน่นอนกับชื่อโตชินหรือว่าโทชินนะคะเพื่อนๆนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ไปกันเลย
แหล่งเช็คอินแห่งใหม่ของบางแสน นั่นก็คือ Bangsaen Toshin ญี่ปุ่นเนี่ยแค่ปากซอยเท่านั้น เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาแทบจะยกญี่ปุ่นมาทั้งประเทศเลย สำหรับใครนะ ที่กำลังหาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพ ขอเชิญเลยค่ะ มาที่นี่เนี่ยครบจบที่เดียวเลยไม่ว่าจะเป็นของกิน หรือว่าสถานที่เที่ยวนี่ก็คือพูดตรงว่าน่าถ่ายรูปทุกมุมเลยจ้าแหม พอเดินเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆคือมันแบบเต็มอิ่มกับกลิ่นอายของความญี่ปุ่นในย่านนี้เลย รู้สึกแบบว่าไม่เหมือนอยู่ที่ไทยแต่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นมาก นอกจากที่บอกว่าบรรยากาศเนี่ยดีแล้วนะคะเพื่อนๆคือที่นี่นะคะเขาก็มีอาหารญี่ปุ่นด้วยและตรงนี้เธอ น้องชิบะออกมานี่คือแบบน่ารักคาวาอิคาวาใจสุดๆเลยอะใครที่มาโทชิน อย่าลืมมาถ่ายรูปกับน้องชิบะด้วยนะคะ นี่ใครนะคะที่มาที่นี่อย่าลืมมาถ่ายรูปกับรถไฟกันด้วยนะคะ ญี่ปุ่นกับรถไฟเนี่ยเป็นของคู่กันเลยเขาจำลองรถไฟมาเลยนะคะ คือเป็นรถไฟแบบคลาสสิกนะคะ และมาในรูปแบบของคาเฟ่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นมุมแบบบรรยากาศมุมสูงมองลงมาด้านล่างนะคะ คือแบบ อือหือ สวยมาก นี่พูดตรงๆนะคะเพื่อนๆคือใครที่มานะจะรู้สึกบรรยากาศเหมือนน้องเจ้าขาเลยนะน้องเจ้าขามาที่นี่นะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนโทชินเนี่ยเหมือนโอซาก้าค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาในซอยใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีแบบร้านอาหารต่างๆ ที่แบบ create มาก อันนี้คือเพิ่งซอยแรกนะ เดี๋ยวซอยที่สองนี่จะ peak กว่าจะยิ่งเหมือนโอซาก้าเข้าไปอีกค่ะเธอ นั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย นี่พูดตรงๆนะคะเพื่อนๆว่า Bangsaen Toshin เนี่ยจุดเช็คอินใหม่ของบางแสนนะคะ เชื่อว่าจะถูกใจใครหลายๆ คนที่เป็นสายถ่ายรูปล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพูดตรงๆว่าบรรยากาศดีมาก นอกจากว่าถูกใจสายถ่ายรูปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คืออาหารนะคะ ก็มีอาหารญี่ปุ่นด้วยและ location นี่ก็คือแบบ อือหือ มีทั้งอาหารมีทั้งวิวนะคะ เธอคือแบบครบมากและอย่างวันนี้นะคะ น้องเจ้าขามาเนี่ยก็คือช่วงเย็นนิดนึงแต่ว่าไม่เย็นมากเกินไปเพราะว่าตอนนี้กำลังมีแสงเธอคือแบบแสงมันนี่แบบมาประมาณสี่ห้าโมงคือบรรยากาศดีมากคือดีจึ้งสุดๆจ้ะนี่เพื่อนๆ แล้ววันนี้เนี่ยที่น้องเจ้าขามานะคะ ก็คือเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ บรรยากาศตรงนี้นะเพื่อนๆคือเหมือนทางม้าลายในญี่ปุ่นมากค่ะ สวยมากเธอคือแบบว่าสุโกยมากโอกัสซัง ส่วนใค นะคะเพื่อนๆที่เอารถมานะคะ ที่นี่เขาก็มีที่จอดด้วยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโทชินบางแสนเลยค่ะเพื่อนๆอยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ เอารถมาก็มาจอดได้เลยจอดปุ๊บเดินมานิดเดียวแค่ข้ามฝั่งมานะคะเพื่อนๆก็จะมาเจอกับ Bangsaen Toshin ละจ้า ง่ายมากเลย ที่นี่เนี่ยมีคอนเซปต์นะคะนั่นก็คือ Little Japan บางแสน ไม่ว่าจะเป็นพื้น ถนน ตรอกซอกซอยต่างๆ ร้านค้าหรือแม้แต่กำแพง ก็มีความเป็นญี่ปุ่นมากๆ แล้วถ้าแต่งตัวสไตล์ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยต้องเข้าใจว่ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นแต่ไม่ได้อยู่ไทยแน่นอน เพราะว่าเหมือนญี่ปุ่นมากเลยค่ะ บรรยากาศที่เราเดินเข้ามานะคะเพื่อนๆมันก็จะรู้สึกเหมือนเราเดินเข้ามาในซอยนะ แล้วก็จะมีร้านนะคะ อยู่ทั้งฝั่งซ้ายและขวาเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะเพื่อนๆของกินนี่คือเยอะมากนะคะ แล้วก็มีมุมให้นั่งทานด้วยค่ะเพื่อนๆแล้วแต่ละร้านนี่คือแบบ create มากคือแบบถ่ายได้ทุกร้านเลยจริงๆ เพราะว่าร้านสวยนะคะ ขนมหรือของหวานที่นี่ก็มีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหนักอาหารเบานี่ก็คือครบเลยนะ ยิ่งขนมหวานเนี่ยคือที่นี่ก็จะมีเยอะมากนะคะเพื่อนๆ แล้วขนมหวานแต่ละร้านเนี่ยพูดตรงว่าน่าทานทุกร้านนะคะ เพราะว่ามันสวยมากนะ ที่นี่เนี่ยเขามีขนมร้อยเหรียญด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เป็นกัดจากด้านในนะเพื่อนๆแล้วดึงออกมาจะมีชีสด้านในค่ะเพื่อนๆคือแบบดีมาก หรือว่าเครื่องดื่มใครที่ชอบสายเครื่องดื่มที่นี่ก็มีนะคะ วันนี้นะคะที่น้องเจ้าขามาเนี่ยคือบรรยากาศ สี่ห้าโมงค่ะเพื่อนๆถ้าใครนะคะ อยากได้บรรยากาศอีกแบบอีก feel นึงนะอยากได้แบบว่าบรรยากาศแบบญี่ปุ่น แต่ว่าแบบ บรรยากาศช่วงตอนกลางคืนหน่อยที่เขาเปิดแสงไฟอะไรเงี้ยจัดเต็มเงี้ยคือมาช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆก็จะสวยและได้บรรยากาศตอนเย็นบรรยากาศมันก็จะอีก feel นึงค่ะเพื่อนๆ ที่น้องเจ้าขาพูดมานะคะ เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยสนใจแล้วใช่ไหมล่ะกับ Bangsaen Toshin นะคะ เขาบอกว่าเป็นย่านการค้าสไตล์ญี่ปุ่นนะ ตั้งอยู่ที่บางแสนสายสี่เหนือนะคะตำบลแสนสุขอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่เยื้องๆกับตลาดปาร์คอินนะ ไม่ใช่ตรงข้ามนะ แต่อยู่เยื้องๆกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนเวลาให้บริการเปิดบริการทุกวันเวลา สิบโมงถึง สี่ทุ่มนะคะเพื่อนๆ อย่างถ้าพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ย ตลาดปลาญี่ปุ่นบางแสนที่อยู่โซนใกล้เคียงกันเนี่ย เราก็มาแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็ฮาราจูกุที่เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นก็มาแล้ว และนี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นอีกที่หนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่อย่าลืมมากันนะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่บอกไปดูได้เลยในช่องนะคะ
นี่เราจะขานะคะก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่กันที่ Bangsaen Toshin เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โหพูดตรงว่าสวยมากนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะแล้วก็หลักๆนะคะเขาคือเป็นห้างใช่ไหมเขาก็จะมีทั้งอาหารนะคะต่างๆที่เป็นแบบญี่ปุ่นเออแบบ สุดยอดน่ากินทุกเมนูนะคะเพื่อนๆและแต่ละร้านเนี่ยตกแต่งสวยมากเพื่อนๆเหมือนเหมือนหลุดมาจากญี่ปุ่นเหมือนเอาญี่ปุ่นยกมาอยู่ที่บางแสนเลยนะคะเพื่อนๆเห็นแต่ละมุมนะคือแบบน่าถ่ายรูปทุกมุมนะยิ่งมุมมันนี้ด้วยเพื่อนๆที่เป็นแบบประตูโผล่มาแล้วมีน้องหมาโผล่มาขยับได้ด้วยนะคือแบบฟินมากนอกจากนั้นนะคะ ก็คือจะมีนี่ก็คือรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยกับรถไฟเนี่ยเป็นของคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆก็คือ ถ้าอย่างใครที่อยากมารถไฟนะคะ ก็คือเดินขึ้นไปเลยนะคะเพื่อนๆชั้นสองนะคะเพื่อนๆคือพูดตรงว่า มุมดีมาก ตรงนั้นเขาจะเป็นคาเฟ่นะคะเพื่อนๆ โอ้โห อย่าลืมไปจัดกันนะคะเพื่อนๆ นั้นไหนๆแล้วนะคะน้องเจ้าขาก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะแหมแดนกันนะดู นี่และอีกอย่างหนึ่งคืออีกมุมหนึ่งที่ต้องเช็คอินคือตรงนี้รถคันเหลืองนะ รู้สึกแบบมันเหมือนหลุดออกมาจากแบบการ์ตูนญี่ปุ่นเธอ น้องน่ารักมากขนาดนี้คือแบบขนาดย่อมๆเลยนะคะเพื่อนๆอยู่ตรงนี้เอง เป็นไงน่ารักไหม นี่ขนาดน้องแบบสีเหลืองน่ารักละมุนสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ